สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoCraze สาระเรื่องรถยนต์รีวิวทดลองขับและอัปเดตรถใหม่ก่อนใครที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Honda City สองพันยี่สิบห้า โฉมใหม่ล่าสุดที่ยังคงความเป็นรถยนต์ซิตี้คาร์ยอดนิยมของคนไทย พร้อมการอัปเกรดดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยให้ล้ำขึ้นไปอีกระดับ เริ่มจากภายนอก Honda City สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูโค้งมนอย่างลงตัว กระจังหน้าทรงรังผึ้งแบบใหม่สีดำเงา เพิ่มความดุดันไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้วดูเรียบหรูแต่ยังคงความทันสมัยอย่างลงตัว ด้านหลังมีการปรับโฉมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เส้นสายชัดเจนขึ้นกันชนท้ายปรับใหม่พร้อมดิฟฟิวเซอร์สีดำ เสริมความสปอร์ตและที่สำคัญมาพร้อมสีใหม่ที่น่าจับตามองอย่างสีแดง Ignite Red และน้ำเงิน Obsidian Blue ที่ช่วยเพิ่มคาแรคเตอร์ให้กับรถได้อย่างลงตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังคงความกว้างขวางสบายใช้วัสดุคุณภาพดีเบาะหนังแบบใหม่ที่รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพจากลำโพง แปด ตำแหน่งมาตรวัดแบบดิจิตอลที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ ด้านเทคโนโลยี Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังคงอัดแน่นด้วย Honda SENSING ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะที่มาพร้อมกับฟีเจอร์อย่างเช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน เหมาะสำหรับคนที่ต้องขับรถทางไกลบ่อยๆ ในด้านเครื่องยนต์ Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร วีเทค Turbo ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร อัตราเร่งดีเยี่ยมประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร และยังรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับใครที่ต้องการขับแบบรักโลก Honda ก็ยังมีเวอร์ชัน E เอช อี วี ที่ใช้ระบบไฮบริดผสานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรให้แรงบิดสูงถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร การขับขี่เนียบนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงระดับแนวหน้า ระบบช่วงล่างและการควบคุมของ Honda City สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงเป็นจุดแข็งไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ให้การทรงตัวดีเยี่ยมเข้าโค้งมั่นใจและยังนุ่มนวลเมื่อต้องเจอถนนที่ขรุขระ ด้านความปลอดภัยอื่นๆ ก็มีทั้งกล้องมองภาพรอบทิศทางระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนขณะถอยหลังและถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งในทุกรุ่นย่อยทำให้ Honda City สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถซิตี้คาร์ที่ให้ความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ในเรื่องของราคา Honda City สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นไฮบริด โดยมีราคาตั้งแต่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ราวๆ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าให้สเปคและฟีเจอร์ที่คุ้มค่าเกินราคา สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ขับดี ประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีล้ำความปลอดภัยสูงดีไซน์สวยทันสมัย Honda City สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Honda City สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoCraze ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoCraze สาระเรื่องรถยนต์รีวิวทดลองขับและอัปเดตรถใหม่ก่อนใครที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Honda City สองพันยี่สิบห้า โฉมใหม่ล่าสุดที่ยังคงความเป็นรถยนต์ซิตี้คาร์ยอดนิยมของคนไทย พร้อมการอัปเกรดดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยให้ล้ำขึ้นไปอีกระดับ เริ่มจากภายนอก Honda City สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูโค้งมนอย่างลงตัว กระจังหน้าทรงรังผึ้งแบบใหม่สีดำเงา เพิ่มความดุดันไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้วดูเรียบหรูแต่ยังคงความทันสมัยอย่างลงตัว ด้านหลังมีการปรับโฉมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เส้นสายชัดเจนขึ้นกันชนท้ายปรับใหม่พร้อมดิฟฟิวเซอร์สีดำ เสริมความสปอร์ตและที่สำคัญมาพร้อมสีใหม่ที่น่าจับตามองอย่างสีแดง Ignite Red และน้ำเงิน Obsidian Blue ที่ช่วยเพิ่มคาแรคเตอร์ให้กับรถได้อย่างลงตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังคงความกว้างขวางสบายใช้วัสดุคุณภาพดีเบาะหนังแบบใหม่ที่รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพจากลำโพง แปด ตำแหน่งมาตรวัดแบบดิจิตอลที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ ด้านเทคโนโลยี Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังคงอัดแน่นด้วย Honda SENSING ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะที่มาพร้อมกับฟี